เป็นไงเห็นบอกว่าปีนี้ใครมาหาซื้อกินทุเรียนไม่ได้กินเลยครับรุ่นแรกครับแต่ไม่ได้มีทั้งสองฝ่ายคุยได้คุยได้เลยนะก็คือเขาเขาจับมามีเหลือมีเหลือลูกไว้ให้เขาไม่ได้ถ่ายรูปช่วยใช่ไหมเหลือลูกไว้ได้ถ่ายรูปละห้าสิบใช่ไหมก็ให้ตรงจองล่วงหน้าเนาะใช่จองล่วงหน้าก็โอเค ห้ามเก็บผลไม้ในสวนห้ามเก็บผลไม้ในสวนใช่ขอร้องเนาะขอร้องว่าห้ามเก็บผลไม้ในสวนกี่ไร่คะเนี่ยต้นแปลงนี้ประมาณสิบห้าไร่สิห้าไร่เส็บตัวปัจจุบันตัวข้าเป็นว่าสี่ว่าสี่ครบทั้งหมดงดไม่กล้าขึ้นอ๋ออ๋ออันนี้ก็สวยดีอันกิโลประมาณสองกิโลสองถึงสามกโลครับอันนี้คือยังไม่ครบกำหนดครับยังไม่ครบกำหนดวันตัดสิบยี่สิบวัน โอ้อันนี้ทำไว้ให้ลูกค้าปีนด้วยได้คือไปถ่ายรูปได้นะพี่เพิ่งเป็นลมหัวแตกนะเอาจับนะโอเครู้จับแน่ๆนะอ้าวจับบิบจับเลยแล้วก็ให้นั่งใช่ไหมนั่งก็ได้อะโอเคโอ้โหนี่ตุเรียนสวยมากเลยคมไหมเนี่ยถ้าปีนขึ้นมาเนี่ย อันนี้คืออะไรระวังอะไรคะโอ้อันนี้ก็เยอะจะมาจับลูกนี้ลูกนี้ก็จะชนหัวนะเนี่ยโอ้โหดกขนาดนี้เลยมุมนี้เหมาะมากเลยนะคะแล้วเราจับบ่อยๆมันจะบอบช้ำไหมสวยมากเลยอันนี้บอกอายุเท่าไหร่นี่เมื่อไหร่จะตัดได้นี่ลูกดกต้นลูกดกต้นต้นโชว์ได้อุ้ยนั่นนั่นเอ๋อเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าลูกค้าออเดอร์นี่ก็โอ้โหที่มีการตอบรับนี้เพราะว่าเอาแล้วเข้าเข้าเข้าต่อรองราคาเนี่ย เรียกวันหลังเนาะจะให้สวยก็คือเอาสีต่างสีเหมาะเนี่ยเสียหายหลายสิบตันเลยเสียหายจากพายุเาก็ดีทุเรียนก็ดีที่สวนสามพี่น้องสีสเกตเฮ้เช็คเนี่ยก่อนเพรเปลดอปาสามเหลี่ยมอย่างเก่งก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นอากาศให้คนเนี้ยพื้นที่ทางเนาะไม่ใช่ลมเดียวใช่ไน ให้คนในพื้นที่ได้ทานบ้างค่ะของอร่อย่ะค่ะโอ้โหสวยงามมากเลยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนี่จะใส่กันนี้ิมครับอันนี้น่าทานนะคะคัดมาแล้วพอทานอกทน รสชาติเป็นไงฮะบอกไม่ถูกเลยนะถ้ามันหวานละมุนอร่อยมากละมุนล,ลิ้นแล้วก็มันไม่ได้หวานมากนะคะมันพอดีพอดีทุเรียนสีสเกตนี้ใครมาทานแล้วจะไม่อยากถามทุเรียนที่อื่นเลยใช่ไหมคะใช่คะ่ะนี่คือทุเรียนภูเขาไฟนะคะอันนี้สังเกตดูนะคะ,มะเมล็ดมันเล็กมากเลยนะคะนี่มเมล็ดมากเล็กมากเลยนะคะมีแต่เนื้อเลยทุเรียนปีนี้ครับก็ถือว่า เป็นผิน้อยครับน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมาครับก็ประมาณ50เปเนครับเนื่องด้วยสภาพอากาศแล้วก็อุณหภูมิต่างๆครับโดยพายุด้วยแล้วก็มรสุมด้วย่าี้ใช่ครับอากาศที่มาที่นี่ที่ชื่นชมก็คือว่าเจ้าของสวนนี้ได้ปรับปรุงบริเวณสวนสะอาดสะอ้านแล้วก็เราได้ควบคุมเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วนะคะ <c oughs> รวมทั้งเรื่องของราคานะคะสวนนี้เป็นสวนที่ เราเชื่อใจกันแล้วก็เจ้าของสวนก็บอกว่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าคนอื่นก็จะขายแพงๆเราก็จะคงราคาที่ขายได้สังเกตดูปีที่ผ่านมาจะเป็นราคาร้อยละร้อยห้าสิบร้อยแสิบนะคะแต่เนื่องจอากว่าปีนี้ผลิต,ตผลเนี่ยเราต้องดูแลดีมากแล้วก็มันก็ไม่ค่อยได้มีเท่าไหร่เพราะว่ามันน้อยมันเกี่ยวกับอินฟ้าออากาศนะคะช่วงนี้ไม่พอขาย